ช่วยไหมให้ช่วยไหม ไม่เองส่งโลมาดิ ส่งจีมาเดี๋ยวส่งให้กับอีกฝั่งหนึ่ง แยกเอล คาเมลอน
เกียร์ที่มึงแยกกันไปสามไฟอะมึงเรียกเพื่อนกันกลับไปตรงกลางเนี่ยเว้ยพอมึงกลับไปช้าตรงกลางมันก็โดนกลืนเข้าใจปะ พอมึงได้ไปสามไฟมึงแยกไฟมึงรู้ตัวเองนี่จุดอ่อนมันคืออะไรอะถ้ามึงแยกไฟมึงก็แพ้เว้ย แยกไฟดิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ พี่ติ๋วพูดก่อน
เวลาเพื่อนหลุดไปอ่ะหลุดไปไกลๆอ่ะมึงเรียกเพื่อนกลับมาเว้ยแบบเมื่อกี้ที่มึงไปเอาเพื่อนอ่ะแล้วมึงแบบไปรุมเขา ไปรุม3-4 คนอ่ะที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ มันเสียเวลาเว้ย กลับไปช่วยเพื่อนเลย
อ่ะจังหวะกักนะเว้ยจริงๆอ่ะพอเราดันเขาไปเร็วอ่ะเรามีพื้นที่เล่นเยอะอ่ะจริงๆอ่ะเรากักตรงกลางได้เลยนะเว้ยเห็นปะมันจะมี space อยู่ space หนึ่งอ่ะที่แบบว่าแม่งโล่งหมดเลยอ่ะจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปกักฝั่งบ้านเราเว้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขามีพ็อปเยอะเขามาชุบฟรีได้และอย่างหนึ่งมันไกลเกินเว้ย แค่แบบว่าจุไอชุบไอเอาไว้ตรงกลางอ่ะยังไงเขาก็ชุบไม่ได้แล้วเพราะ
มันดูน้อยจังวะ
หลังแล้ว
เหมือนเราเลย
เราดันไวเว้ยมันเขาไม่มี space เล่นอ่ะเขามี space แค่รถฝั่งบ้านเขาอ่ะ แค่นั้นจบเลยไม่ต้องไปกักไกลแค่นั้นเขาชุบฟรีหมดที่มันมีพ็อปอ่ะ
ถ้ามึงซ่อนศพได้มึงซ่อนศพไปเลยเว้ยอย่าลืม
พยายามชุบเพื่อนเยอะนะพี่มันเราชุบเขาชุบไว้กับเราอ่ะเราต้อง ชุบเลยอ่ะ
ใช่ต้องเอา
ปล่อยเพื่อนนานอ่ะ เขาชุบไว้กับเราอ่ะ
ชุบไว้กับเรา
เสียเปรียบตรงเนี้ย
แล้วก็ อุ้มหมามันอุ้มมันเลยเว้ยตอนนี้มันแยกศพขามือไม่ได้อ่ะ มันแย่งมึงแบบว่าเป็นไปได้โฉบเขาโฉบเพื่อนในไวอ่ะ ถ้าเขาล้มหรืออะไรมันดึงได้อยู่แล้วไง
มันทีมไม่รอดเลยเหรอ
มันทีมอยู่
อูเก่าอูวัด
ใช่ปะเมื่อกี้มันอยู่ในน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ
เพิ่งถามอันนี้ไม่ใช่เหรอ
น่าจะมาไม่ถึง
นั่นแหละพี่ไหวแล้วเมื่อกี้ก็ได้แล้ว
ไหวแล้วเว้ยภาพไม่นี่หรอก
ตัวออก47เราอยู่ได้ถึง55นาที
ไม่โดนตอนย้ายบ้านเมื่อตอนแรกกูยิงฟรีมากเลยพอย้ายบ้านไป EMP ฝั่งหางหนูแม่งรถเข้าไม่ได้อ่ะ ฝั่งหนูแม่ง EMP 2 ลูกอ่ะ
คือเขากักอย่างงี้เว้ยเขากักที่ EMP เว้ย EMP เขากักตรงไหนเขาศพเราไปกักตรงนั้นเว้ยทำให้รถเราวนไปไม่ได้อันนี้
ใช่
อันนี้คือ
แล้วเมื่อกี้แบบว่า
หมอเขาก็วนไม่ได้เขาก็วนไม่ได้
กูลงว่ากูลง
เวลาสั่งย้ายบ้านอ่ะพยายามหันหน้ารับกันหน่อยอย่าไปเล่นข้างหลังแบบว่าฝั่งบ้านเขาเยอะเว้ย
เขาวนไม่ได้จริงพี่แต่ว่าเขามีปืนลงเล่น
อะไรอย่าแบบเสียงแบบอย่าดับดิแบบโคตรดับอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เสียงไม่มีอ่ะ
เขาออนฟูดหลายคนนะ
เขาลงมาเล่นหมดเลยข้างหลังอ่ะ
ตีมันมีจังหวะหนึ่งอ่ะ ไอตอนที่สั่งย้ายบ้านอ่ะ คือ ต้องอุ้มศพเขาไปด้วยอ่ะเว้ยคือศพเขายังหล่นอยู่ตรงนั้นอยู่เลยแล้วเขาวิ่งสวนไปรีอ่ะตอนนั้นจังหวะนั้นมันไม่มีใครเอาศพเขาไปเลยอ่ะ ตอนย้ายบ้านอ่ะ น่าจะต้องเอาเขาไปด้วยนะ
พูด
คามือเล่นได้
ด่าไปก็ได้ด่าไปก็ได้
บางทีมันดึงไม่ติดเลยพี่แบบจังหวะแบบ
ศพมันอยู่
ต้องย้าย
มันยังอยู่ตรงที่เรากักอยู่เลยอะ
จังหวะเปิดอะดีแล้วเว้ยจังหวะเปิดอะสวยแล้วสวยมากเลยจังหวะเปิดอะไม่พูดตรง
อีก
สวยแล้วแค่ไฟใหม่ไม่ต้องซีเรียสแค่ไฟเดียวอยู่แล้วพี่อยู่แล้วอยู่ครับ อยู่
และไอ้จังหวะแบบเพื่อนสั่งเปลี่ยนบ้านหรือว่าอะไรอะมึงแบบไวๆหน่อยนะเว้ย มึงเห็นภาพใช่ป่ะตอนเราซ้อมกันมึงหันกลับมาชนช้าเพื่อนตกกลางก็โดนเว้ย
ชนให้ไวอ่ะเล่นไฟกลางคุยกันเยอะ
มึงอยากรู้กูจะงัดกันปะเนี่ยร้านอ่ะฮัลโหล
เสียงไวๆหน่อย
กลับกันมายังอ่ะร้านมันได้แล้วนะเว้ย ฮัลโหล ไม่งัดกันแล้วใช่ปะ
น่าจะเป็นตี้เดิมแหละ
ไม่ตี้เดิม
เอาคนมาเสริม
ไม่ตี้เดิมไม่พอ
ไม่ไอทองมา
ไอ้ทองเดี๋ยวทองไปเองก็ได้
มึงอยู่ไหนทองมันทันไหมน่ะ
ผมได้ปะผมอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลเหมือนกัน
ไม่
ท้องตู้หมู
ตู้หมู
ไกล โอ้มึงตู้หมูมึงใกล้กว่า
ผมรับของอยู่ตู้หมูเนี่ย
มึงจะปล่อยมันนะปล่อยมันนะเอาไง
กูอยู่
ไปกันไปกันครับ
เมื่อกี้
แผลทองไปทาง
ก็ลงมาชุบแบบฟรีเลยสองคน
อย่างที่บอกอะพี่มีผมกับไอ้ดาอยู่สองคนข้างหลังกันที่ผมลงช้าแล้วมันไม่มีใคร
ถ้าเห็นว่ามีชาก็ลงมาช่วยที่เหลือมันก็ตายอยู่ไม่ล่าเขาก็มีอาวุธนะ ไม่ต้องถามว่าเซตกึกไปไหน
ครับ
ก็มีอยู่ก็ลงมาช่วยแหละ
ตีเพื่อนในบอลหน่อยนะกูลงไปเปิดของข้างล่าง
จะงัดจริงเหรอไม่ดูมันตีกันหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ก็ได้ไม่นานทันนะ
พี่มันแค่ไฟเดียวเว้ยพวกอย่าไปคิดเยอะแค่ไฟเดียว
ไหวอยู่ภาพมีเว้ยภาพมีตั้งแต่เปิดแล้วเอาจริงเนี่ยเปิดแล้วเล่นโคตรฟรีเลย
เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม
ตอนยังไม่เปลี่ยนบ้านเล่นฟรีมาก
เสียงด่าบ่ายพูดเยอะๆหน่อยดิแบบด่าไปได้ด่าไปเลยด่าไปเลย
แต่
เสียงเขากบเรา
รถประมูลมันแม่งโดนชนเข้าไปในรถดับลงไปสองคนนะหลังไฟอ่ะ
เขาอยู่ข้างหน้านะพี่ นั่นน่ะทีมน่าจะอยู่คันนั้นปะ
ใช่ใช่
ทีมอยู่คันนึงอะ
ไม่ไหวไหวไม่
ประมาณสัก50อ่ะก็ขึ้นรถรอได้แล้ว
ดูเพื่อนเยอะ
ออก
47ป่ะอุ่น
ไปออกตัวประมาณ47 48
โอเค
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำไปนึง
จะทำอะไรมันทำไปไวเลยแล้วเดี๋ยวต้องออกแล้ว
เราออกได้5 5 5 5ใช่ไหม รอตุ้ย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเรามาตอน25
คอรีตามมาแป๊บนึงนะ55ใช่ไหม
8 ล้าน 7
8 ล้าน 7แล้ว
มึงจะดีต่อมองไหมมอง
8 ล้าน 7ละ
ตัวไม่บักหรอ
8 ล้าน 7เหรอ
ไม่ฟังไม่ฟัง
ไปไวจัด
8 ล้าน 7
โหโคตรไวอ่ะ
อะไรแต่รอบนี้ก็6 ล้าน
รอบนี้เราชนะไง
อืม
นะสูสีเลยเว้ย
ไหว สูสีมันกินมันนิดเดียวเว้ย
ทำไมเราไม่เล่น AD แดงอะพี่
เออพี่เขาเสียเปรียบอ่ะ
AD แดง
เหมือนเขาแดงเลยเว้ย
ไม่เราก็ลองดูก่อนไง
เขาก็มีโพกเขาก็มีโพกเพราะว่า
ไม่ฟัง
เพราะเขาใช้ AD ไม่ธรรมดาก็มีภาพแหละเพื่อนธรรมดาก็มีภาพอยู่ตอนนี้มันมีภาพอยู่
คือ AD แดงมันมีจำกัดเว้ย
เราเก็บไว้ใช้แบบว่าจำเป็น
เก็บไว้ใช้จำเป็น
มันไม่มันหาเรื่อยๆไม่ได้เว้ยมันหาเรื่อยๆไม่ได้
มันเอาไม่ได้มันไม่ได้
มันผลิตต่อไม่ได้
มันเอาไม่ได้แต่มัน
บางส่วนบางส่วน
พี่ใช้ดีแดง
ข้างหลังชู
เขาใช้แดงเลย
ข้างหลังอ่ะเรียกกูสลับไม้เป็นมีด
เส้นหลังบ้านเขาเอแดง
ปิดไม่ทันเลยเฮียเขาชุบไปจัด
เออแบบไวอ่ะโคตรเสียเปรียบอ่ะ
แค่นั่งมึงก็
นั่นแหละ
เกิดแล้วมั้ง
มึงมีทางเดียวเว้ยถ้าเขารู้ใช้ AD แดงอ่ะมึงต้องกักศพทิ้งเว้ยเหมือนเดิมเลยที่เราเล่นกับคาร์เบลอนอ่ะมันต้องอย่างนั้นเว้ยไม่งั้นเขาก็ชุบเรื่อยๆ AD แดง
ว่าแกยังอุ้มศพเพื่อนก่อนตอนเนี้ย
เออ
ต้องหิวแล้วชุบเลย
ช้าช้า
แบบไม่ถึง10 วิเพื่อนโดนกัก5-6 ศพแล้ว
แต่ AD แดงมันชุบไม่ขึ้นลุกไม่ลุกไม่ยืนเหมือน
ไม่
ไม่ก็ชุบยาวเลย
ไกลตัวบังเปล่าเช็ค
มันชุบยาวอยู่แล้ว
ต่อยหน่อย
ต่อยใกล้
ไอ้กันลงมาดีลงมาข้างล่างเอาข้างล่างอ่ะ
บักไม่บัก
รอตู้อีก2 นาที
มันดีว่ะ
สามนะเมื่อกี้นี้
มันว่ะดูคนอื่นเขาตีกันอะ
แดงอะ
เว้ย
ไอเดอร์ชื่อขึ้นหรอ
มันเว้ย
ชื่ออะไรอะเอสโคเอสโคอะไรนั่นอะ
โคกระบือ
โคกระบือ
โคล่าครับ
โครา
9 ล้าน 3
โคเล่
เอ็ดโคราช
เต็มเบล
9.3 M
ขึ้น
พี่ไปเข้าห้องน้ำได้ไหมอ่ะ
ขึ้นนะชื่อผมขึ้นนะ
จะไปก็รีบไป
นิดนึงแล้วเพื่อนใกล้จบละ
นั่นแหละเขาเช็คแล้ว9.3อะไร
เอ้ย
ไปไหลเร็ว
ตอน50นะ50ขึ้นรถ
ไม่เคยที่ไหนอ่ะ
เอ้ตั้งใจมาหม่งเลยหรือเปล่า
เคยฝั่งนี้ตรง48
เอางี้ว่ะ
ไอ้อากาศไม่เอาคืนอะไรเลยอ่ะ
ยัง
โอ้โห
ไม่มี36 คน36 คน
36 37เองพี่
ไหวไหวไหวมึงไหวไอ้แค่36ก็ไหวมึงชุบกันเยอะๆมึงไหวอยู่แล้ว
36เว้ยเหี้ยเยอะนะเว้ย36อ่ะ
ดีแดงที่กู
อย่าเออกันเยอะอย่าเออกันเยอะด้วยเก็บไว้ได้พรุ่งนี้บ้าง
มึงมี36อ่ะ
เช้าอ่ะพี่
มึงก็ซอมบี้ไป
อุ้มได้สองรอบ
ซอมบี้ได้แค่นั้นอ่ะ
เยอะเว้ยเยอะแล้วเว้ย36อ่ะเยอะแล้วเว้ย
อ้าวโดนไปกี่เออแล้วพี่
โดนไป9 ล้าน 3แล้วอ่ะ
16
ครับไอ้ทางมาอู่ทำไมไม่มีช่างเลยอะครับ
ทองเปลี่ยนที่
ที่วัดโซนและทอง
ยังไง
ทอง
ไปนี้เราถอน
นี่ไงไอเปิดตู้
เพราะว่าทำไมไม่มีใครเลยอะ
คนดีคนเดิมเวลาเดิมเวลาฟาร์มไม่หลุดนะ
เมื่อคืนในวันกับไอในวันกับคาร์เบลเขาเล่นกันหายปะ
อ๋อมันย้ายไปเกต3แล้ว
เมื่อคืน
เลยไม่หลุดเลย
ไม่หายนี่ไงไอมาเปิดตู้
คืนละ
โอ้
เฮียแบบไอของจริงแต่ตอนฟาร์มไม่เคย cast ใช่ปะ
รออะไรชิวเลยอ่ะ
พอพี่ลีไม่ไปทุกรอบ
เนี่ย
มึงไม่ลบคงลบแค้นแต่ว่าน้อง
ลบทุกวันอะพี่
มาเยอะบ้าง
ก็เหมือนเดิมอะ
ไม่มันขึ้นว่าอะไร
มันเป็นที่เน็ตพี่เน็ตมันรี
AD อันนึง
อะไรพี่
เน็ตมันรีเน็ตมันรี
265
อ๋อ
แม่งรีทุกจังหวะ
ปั๊ม บนเยอะเลยครับพี่2-3 ตีเลยอะ
ได้เยอะอยู่
รอแล้วก็ไปก็ไป
ไปแบบผมมีไอ้นี่พี่มีไฟไฟ
ไปติ้งไป
รับเลทเท่าไหร่อ่ะ 3335ไง
6 6 6
3
35เหมือนเดี๋ยวเหมือนจะมี
ใครไม่มีไฟติ้งแพ็คเปล่า
มีเอแซประทับมาหาพี่บอกเขามี6-7 เม็ดเลยมั้งเดี๋ยวเหมาไว้ให้งั้นอ่ะเอาหมดเลยปะ
สามแป๊บนึงนะเขาขายอะไรอ่ะ
35
35หรอได้
เออน่าซื้อนะ
เอาผมเอา
48แล้วนะเขาเข้าน้ำมายังอ่ะ
ฮัลโหลไอ้ส้มกำลังเข้าไอ้ส้มกำลังเข้าไอ้ส้มกำลังเข้า
31315
แล้วไปไหนอ่ะแล้วพี่ส้มไปไหนอ่ะ
เพิ่งตื่น
หลับไง
สวย
เพิ่งตื่น
เออ
พี่วิ่งลงไปดูก็ได้ในตู้ว่าเพื่อนเรา
เจ๋งแจ๋ว
อยู่ไหม
เฮ้ยแต่มีภาพนะเว้ยมีภาพจัดเลย
มีภาพมีเยอะเลย
ใครเอาไป
ภาพถ่ายอ่ะเต็มเลย
ถ่าย
ถ่ายเข้าปรับอ่ะถ่ายไทยบูแดงถ่ายอ่ะ
ไหนวะไหนวะ315
เช็คบูกันด้วยนะเว้ย
เรื่องที่ป่ะอะไร
315 315
อยากเอ๋อว่ากูไม่เอ๋อเลยว่ะเฮียอยากเอ๋อว่า
มันเอออยู่แล้ว
เอออยู่แล้วน้อง
เขาก็จัดให้ว่าเฮีย
ไอเบสอย่าไปหา
พูดทำไมอ่ะ
ตัวออกแล้ว
อ่ะพี่
เอาจริงนะ
ก็พี่ส้มบอกมาแล้วไง
ไปเลย
นอนอยู่ไหนเนี่ย
เออไอเบสอย่าไปหาพี่ส้มไงพี่ส้มไง
ทำเฮียอะไร
แกน็อกเลย
ไม่หนีกลับนะไม่
ป้ามีตา
ไอ้กิมไอ้กิมมันต้องบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงเป็นเหมือนพี่ส้มหรอกไอ้สัส
รออะไร
ไม่หนีกลับนะพี่คิม
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
ไม่หนีกลับนะ
พี่เบนปลอกรถมานะไม่หนีกลับนะไหวได้
49แล้ว49แล้ว
ไม่หนีกลับไม่เบส
49แล้ว49แล้ว
ไม่หนีกลับไม่หนีกลับไม่หนีกลับ
ออกแล้วขึ้นรถเลยขึ้นรถรอ
เบสไปจะน้องเบส
ไอ้หนีกลับไอ้เซ็กกับฟานนะโอเคโอเคล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วย
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เฮ้ยไอจี้มาไอจี้ด้วยดิ
เจ๊ขึ้นมาเจ๊ขึ้นมา
มึงขึ้นเลย
เรื่องนะ
เติมน้ำมันยังไฟนี้กูจะอุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียแน่นอนว่ะคำพูดนี้แม่งได้ว่ะเฮียคำพูดแม่งได้ว่ะ
ไอ้
เติมน้ำมันยังไฟนี้กูจะอุ้มเยดโด
รู้อีกรู้ไปอีกรู้ไปอีกรู้เยอะรู้เยอะไปอีกมิวนิก
นี่คนเดียวไม่ใช่เหรอสภาอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ชื่อมิวนิกปะ
เออช่างเก่าอ่ะเฮ้ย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 ลงไปหนึ่งงั้นลองนะ
เอ้า เอ้า
เอาแล้วนี่ไง
เอ้า เอ้า เฮ้ย
เอ้า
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 เอ้าแล้วไปเอ้า
เอ้า
โหล
วัด
แล้วมันไม่มีจีเหรอวะ
อะไรอ่ะตัวหลุดเหรอ
การเสียจะงง
เออการเสียจะงงอ่ะ
ตัวแหลมตัวแหลม ไปเลยไปกันเลย
เอ้า ทิ้งเพื่อนเหรอวะ
ไอ้คนนี้มันเอาจีใส่ช่องหรือเปล่า
ใช่ไหมเนี่ยก็เลิกสีชมพู
เขาออกมาชนเกาะกลาง สวยจัดชีวิตเฮียรถติดเกาะกลาง ล่วงเลย
ดีนะไม่ยิงเรากาเซียละไอ้เหี้ย
เจอเหรอวะไม่จอดวะ
ไม่ไปรับเพื่อนแรงม่วงไงพี่จำได้ป่ะไอ้ตัวนั้นอะที่เราเจอที่ผมไปซื้อเสือเจมอะ มันออกเพิ่งออกตู้ ตามแลนม่วงแน่เลยอ่ะ อยู่ในแลนปะ
ไม่เห็นวะ
ที่รวนกันเนี่ยกาเซียอะที่จีบีบึ้มเลยสัส จีบีฟูเรีย
เฮ้ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตรงนั้นแล้ว อ่ะ นี่ใครวะ
ไอพวกที่ยิงกันนี่ตึกแดงปะ
อาจจะพรมแดงใส่กันอยู่
สวัสดีครับลุงแอม ไหนลุงแอมวะ เยี่ยคนดูใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยร้านนี่หว่า
ร้าน
ถ้าอย่างงี้
เสียงร้านเฮ้ยนี่ไง
คนละซอยห่างกันแค่คนละอ๋อหลุด
เรือพี่ซอย
ไอ้เหี้ยงานร้านงงพี่เชื่อมปะ ไอ้เหี้ยงานร้านเหวอ
ร้อยชนด้วยชนด้วย
อ้าว
ไม่ได้งัด ยิงตัวหลุดเปล่า
ยิงตัวหลุดปะ
ยิงตัวหลุดอย่าวัดวอลอยู่เปล่าเฮ้ยหลังคาบ้านนี่น่าสนใจ
ขึ้นยังไงวะพี่
ไอ้ตึกขวาปะตึกขวา มีให้ที่ยืนให้ยืนปะศาลาอะไรเงี้ย แต่หลังคาบ้านนี่เจียวเลยนะแวน
เอามากดไปกดไปกดไปก่อนกดไปก่อนอย่าเพิ่งลงกดไปก่อนมีปืนกดไปมีปืนกดไปมีปืนกดไปยังไม่ต้องลง เอามันลงมาลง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  GC ลง GC ลง เดี๋ยวอย่าวิ่งด้วยเดี๋ยวอย่าวิ่งด้วยลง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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา แล้วขึ้นมา
บี้เลยสัตว์
อุ้ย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 
เฮ้ย เลวิทอ๋อคนพอๆกันวะพี่
ต้องรอดู ไฟแยกขวาไกลๆด้วย
อุ้ยแต่เลวิทรู้สึกเยอะกว่า
อยากเป็นน้ำพุ
ทำไมรู้สึกเหมือนจะเลวิทจะเยอะกว่าวะพี่
เฮ้ย GC ไปตรงกลาง GC ไปตรงกลาง GC ไปตรงกลางไปตรงกลางช่วยเพื่อนด้วย ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง
ตายไหมโดสวยโด
เอาศพมันกลับมาเอาศพมันกลับมาเอาศพมันกลับมา GC ไปตรงกลางไปตรงกลางเอาศพมันกลับมาด้วย
อุ้ย
ตอนนี้เริ่มอยู่ไม่ได้ว่ะ ให้เขาเล่นกันพี่ตรงนั้นอะ
ไอ้ยี่นี่ก็พยายามไม่อยู่ดิควาย
โอ้โห
กศพมันดิกศพมัน
กันไว้ดีๆกันไว้ดี
พี่เบ เรื่องไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
คลิปบอลออกได้ปะ คลิป
ไอ้สัตว์ เฮ้ยมีเสียงหน่อยเว้ยมีเสียงหน่อยเว้ยมีเสียงหน่อยเว้ยอีหนู อีโง่อีควายอีควายมาเนี่ยดิอีควาย
โอ้โห
นี่อะไรนี่อะไรควาย
เขาตึงอ่ะ
มึงไปบอกเพื่อนมาถือศพเล่นดี
เอาศพไปที่โล่งเอาศพไปที่โล่งถือไว้ถือไว้ใครวิ่งมาถือไปเลย
เร็วเร็วรีบปิดเปลี่ยนมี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 ดรีบปิดดิถือศพถือศพถือศพ
ถือศพทุกคนดิบอกเพื่อน
ไอ้มีตรงนี้นะชื่อเพื่อนได้ปะ
กำลังศพกำลังศพ
ไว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 
ไหนมันปากดีวะ ใครจบพวกเศษสวะเรียนตาย
เฮียเดือดวะ
เอารถออกจาก EMP แล้วค่อยไปซ่อม
โอ้โหเอดีตั้งเยอะไอ้เหี้ยนี่
เร็วเร็วเร็ว
มึงกลับไม่ชุบเลยเด็ก
อย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวเอารถออกจาก EMP แล้วไปซ่อม
เอารถออกจาก EMP ก่อนค่อยโจกน้อง ค่อยโจกค่อยโจก
รถออกรถออก
เร็วๆถือคนละศพดิ
ไม่ชื่อเจมอยู่ไหน
ขอซ่อมรถก่อนนะ
ชื่อเจมอะอยู่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
หมด
เจมอยู่ไหนเจม
เออ
อยู่ไหนอะ
ว่าไงเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตั้งไปเตะกล่องเลเวลล่างซ้ายแล้วก็ไฟไว้ใหญ่ไฟไอ้ต้มข่าวไอ้ต้ม
เลเวลล่างซ้ายโอเค สายเพื่อนสายสาย เลเวลล่างซ้ายพี่
มันจะไปเหรอ
เออจะไปเซ็ตของกัน
เดี๋ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฮ้ยมันดูแยกๆไงวะ ดูวะ แบบ
โดนกลืนโคตรง่ายอ่ะ
เออโดนกินง่ายวะ
ทั้งวันจะโดนกลืนก็ไปเลยหายไปเลยปึ๊บไปเลย เห็นเขาบอกเห็นที่ฟังคือมันไม่ใช้เอแดงกันนี่แต่สกัดเทสใช้เนี่ย
จังหวะรีมันรีไวกว่าไง
ไปกลางมันไม่ไหว
เออไปกลางไม่ไหว
หายวุบเลย